กรณีที่ถ่านด้านในหมดนะครับ ที่หน้าจอด้านนอก ตรงตำแหน่งนี้ จะมีรูกุญแจฉุกเฉินสำรองอยู่ครับ รูกุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค ดันตรงนี้ลงมา แล้วก็เทมาครับ แล้วก็เสียบกุญแจเข้าไป โอเค เสียบให้สุดนะครับ ยกขึ้นแล้วก็บิด แล้วปลดล็อก ถ้ามันตึงก็กดเลยเลยครับ แล้วก็จะปลดล็อกให้ โอเคครับ เมื่อปลดล็อกได้แล้ว ทีนี้เวลาเอาออก ให้เอาออกในตำแหน่งเดิมที่เราเข้านะครับ แล้วค่อยบิดกลับ มันจะมีเสียงดังแก๊กอยู่หนึ่งแก๊ก เบาๆ เดี๋ยวให้เอาออกครับผม อย่ากระชากนะครับ เดี๋ยวกุญแจจะสิจะพัง